สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผมเหลือ 1 คอลัมน์เห็นไหมฮะแต่จริงๆเดี๋ยวผมพาแต่ง role ด้วยนะครับเปลี่ยนระหว่าง user admin แต่เดี๋ยวเรามาดู status ก่อนคือ enable กับ disable ถูกไหมฮะเราจะใช้ toggle ของเป็น switch นะครับของ Ant Design ง่ายนะครับง่ายเชื่อผมนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับอยู่ที่ component เนาะแล้วก็เลื่อนด้านซ้ายนะครับมาที่ switch นะครับ switch ไหนไหนตรงนี้นะครับ switch อ่ะวิธีใช้ใช้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูโค้ดของเรานะครับเราได้ทำ load Data เมื่อครั้งที่แล้วถูกต้องไหมฮะเดี๋ยวย่อไว้ก่อนเนาะย่อไว้ก่อนปุ๊บ load Data ต้องส่ง auth token ให้เขานะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราดูใน toggle ด้านซ้ายมือนะครับ example เราเปิด view code ตรงนี้เห็นไหมฮะตรง show code ตรงนี้นะครับผมเขาให้เรา import ก่อนเลย import switch นะครับง่ายง่ายเชื่อผมนะครับผมเลื่อนขึ้นมาเลื่อนขึ้นมาเอาไว้ด้านบนเลยเนาะ import switch ขั้นตอนที่1นะครับ2นะครับ2 copy มาเลยนะครับ component switch เนี่ยมาจนถึง on change เลยก็ได้นะครับมาจนถึง on change จนปิดเลยจนปิด component เลยนะครับผมเลื่อนลงมาไว้ตรงไหนไว้ใน table ไว้ใน table ตรง enable ตรงนี้ถูกต้องไหมฮะเดี๋ยวต่อลงมาข้างล่างก็ได้เนาะลองเซฟดูก่อนเซฟดูก่อนดูผลลัพธ์กันก่อนนะครับผม on change ไม่มีโอเคลบ on change ทิ้งไปยังไม่ทำ default checked เอาไว้ก่อนโอเค toggle เรามาเดี๋ยว refresh หนึ่งครั้งนะครับผม default check เฮ้ยเราจะ default check ยังไงเราจะให้เขาเช็คตามข้อมูลของเราอะว่าข้อมูลเราอะเป็น true หรือ false ทำอย่างไรนะครับเราก็ใช้อะไรนะ check checked นะครับผมเท่ากับปีกาเปิดเราก็เอาตัวแปรของเรามาใส่เอาตัวแปรของเรามาใส่ไม่ต้องปีกาเลยเนาะใช้ปีกาของเรานะครับผมกด save ปุ๊บเป็นค่าที่มาจากฐานข้อมูลเห็นไหมฮะถ้าในฐานข้อมูลเป็น false ก็เป็น disable ไว้นะครับผมนี่ง่ายแล้วแหละนะครับผมง่ายแล้วแหละทีนี้เราจะทำให้เขาเปิดปิดได้เปิดปิดปุ๊บลงไปอัปเดตในฐานข้อมูลเลยนะครับผมจะขอกลับไปฝั่งหลังบ้านด้วยนะครับผมซึ่งขอให้ตั้งใจดูเป็นพิเศษนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเขียนฟังก์ชัน on change กันนะครับผมเดี๋ยวเราลองเรียกใช้ฟังก์ชันแบบธรรมดาก่อนนะ on change แล้วก็ทำชื่อฟังก์ชันนี้ยังไม่มีถูกต้องไหมฮะเดี๋ยวเราไปเขียนฟังก์ชันข้างในกันผมใช้ชื่อว่า handle on change อันนี้คือวิธีการเรียกใช้ฟังก์ชันแบบที่ผมพาทำบ่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปสร้างฟังก์ชันนี้กันนะครับด้านบนเนาะประกาศฟังก์ชันพารามิเตอร์ยังไม่ต้อง นี่คือการเรียกใช้ฟังก์ชันแบบที่ผมพาทำ สามารถใช้ได้ไหม It not define กดปุ๊บยังไม่มีอะไรขึ้นถูกไหมฮะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเราลองใส่ e มา เราลอง console log e ดู ได้ false ได้ true ก็คือได้ครั้งเดียวถูกไหมฮะ กดได้ครั้งเดียวนะครับตอนนี้ พอค่าเขายังไม่เปลี่ยน เป็น true เป็น false เป็น true เป็น false ก็พอที่จะส่งไปหลังบ้าน แต่เรายังต้องการอีก เราต้องการ ID เขาด้วย เราจะได้ทราบว่าเราจะอัปเดต record ไหนนะครับ เราต้องการ ID ทำอย่างไร ทำอย่างไรต้องการ ID นะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เราจะเรียกใช้ฟังก์ชันแบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้นะครับผม หรือถ้าท่านใดทำได้ มีวิธีที่นอกเหนือจากนี้บอกผมด้วยนะครับ ผมจะได้นำมาปรับใช้บ้างนะครับผม วิธีใช้นะครับผม เราจะเรียกเป็นฟังก์ชันปุ๊บ arrow ตรงนี้ใส่ e ตรงนี้ argument ตรงนี้นะครับผม เราอยากได้อะไร 1 คืออยากได้ e ได้ event event นะครับ ก็คือเช็คหรือไม่เช็ค true เป็น false 2 เราอยากได้อะไร เราอยากได้ item จุด underscore id ด้วย อยากได้ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็มาจากข้อมูลเราเนาะ เนี่ย ข้อมูลเรา underscore id ตัวนี้นะครับผม ตรงนี้อย่าลืมใส่ e นะครับผม แล้วก็ argument ตัวนี้ 2 ตัวนะครับ parameter ตรงนี้ 2 ตัวนะครับผม เป็น e กับ underscore item จุด underscore id อ่ะ ลองไป console log ดูด้านบนนะครับผม ด้านบน e กับ ตรงนี้ด้วยเนาะ ตรงนี้ด้วยเนาะ ใช้ตรงนี้ตั้งชื่อว่า id ก็ได้นะครับ เอาไว้รับ ลอง console log ดูทั้ง 2 อย่างพร้อมกันเลยนะครับผมลองเช็คดู เราได้ id มาแล้ว ได้ id ของ record นั้นมาแล้วถูกต้องไหมฮะ เป็น false เป็น true เป็น true เดี๋ยวเราแต่งนิดนึง แต่งข้อมูลนิดนึงนะครับผม แต่งข้อมูลเราประกาศตัวแปรมานะครับผม เราแต่งข้อมูลนิดนึงนะครับ เราจะส่งไปหลังบ้านนะครับผม เดี๋ยวเราประกาศตัวแปรขึ้นมาชื่อว่า value เป็น object เนาะข้างใน ตัวแรกนะครับผมเป็น id id ก็คือ id ตัวที่2นะครับผมตั้งชื่อให้ตรงกับตัวฐานข้อมูลเลย e enabled ตัวนี้เนาะ เท่ากับ e ลอง console log เปลี่ยนจาก 2 ตัวนี้เป็น value ดูนะครับ ว่าพร้อมที่จะส่งไปหลังบ้านหรือยัง อ่ะลองดูลองดูปุ๊บเป็น object มี id กับ enable เป็น true เป็น false ถูกต้อง พร้อมพร้อมนะครับ ตัวแปร value พร้อมแล้ว เหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปเขียนฟังก์ชันกันนะครับผม จอใหญ่นะครับผม เราไปที่โฟลเดอร์ฟังก์ชัน โฟลเดอร์ user ของเรา ตัวนี้ถูกต้องไหมฮะก๊อปมาเลยนะครับผม โฟลเดอร์ฟังก์ชัน ไฟล์ user ก๊อปมาอีกหนึ่งบล็อกนะครับผม เราจะใช้ชื่อฟังก์ชันว่า change role รับพารามิเตอร์ 2 ตัวเนาะ2ตัวแล้วกันเลย ก็คือ 1 token 2 value เพราะว่าใครจะเช็คเปิดปิดเนี่ยต้อง authen ตลอดนะครับ เราจะไม่เปิด เราจะไม่เปิดนะครับผม method เดี๋ยวอะไรมาเนาะอะไรมาเนาะ เปลี่ยนตรง value method เป็น method post นะครับผม ขอจอใหญ่นะครับผม path เดี๋ยวเราเปลี่ยนนิดนึงเนาะ เป็น change role อย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วน method post นะครับ argument ตัวที่2เนี่ยจะต้องเป็น value ใส่ลูกน้ำด้วยนะ อย่าลืมตรงนี้ ก็คือข้อมูลที่รับมา ก็คือที่เราแต่งกันเมื่อกี้นี้นะครับผม อ่ะโอเค ผมขอเช็คนิดนึง เปลี่ยนชื่อฟังก์ชัน รับพารามิเตอร์ 2 ตัว method post path นี้ซึ่งยังไม่มีถูกต้องไหมฮะ เดี๋ยวเราไปสร้างนะครับผม อย่าลืมส่ง value ด้วยนะครับผม ก่อน header ก่อน header นะครับผม อ่ะ เรียกใช้ฟังก์ชันนี้ เรียกใช้ change role ที่ไฟล์ด้านซ้ายมือนะครับผม เลื่อนขึ้นด้านบน ตรงนี้ นี่ ตรงนี้นะครับผม ตรงฟังก์ชันเนี่ย ตรงฟังก์ชัน เอา change role มาใส่ด้วย เอา change role มาใส่ แล้วเรียกแล้วใช้อย่างไร เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม เลื่อนลงมา ผมปิด load data ไปแล้วนะ ไม่ต้องดูตัวอย่างหรอก เอา change role มาแทน console log ปึ๊บ เหมือนเดิม มีการโต้ตอบกับหลังบ้าน เราจะใช้ then ใน then เดี๋ยวผมขอ enter หน้าจุดนะ ใน then มี res คือ response เป็น arrow ปีกกาเปิด enter ลงมา console log res console log response เอาไว้ดูหน่อย ว่าได้อะไรจาก Server หลัง then มี catch catch คือ error มี error อะไร console log ดูหน่อย อ่ะโอเค ได้ไหม เดี๋ยวผมรอที่หน้านี้นะ ผมรอที่ตรงนี้นะครับ ผมจัด format รอ เดี๋ยวผมไปซุกซน ไปกดส่งไปหลังบ้านรอ ลองกดดูปุ๊บ โพสไปที่ path นี้ได้ error กลับมา error อะไรลองดู res error จุด response เนาะเป็นการเข้าถึง object Error ไม่มีหน้านี้นะครับผมไม่มีหน้านี้นะครับ แน่นอนซึ่งเรายังไม่ได้สร้างถูกต้องไหมฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปหลังบ้านกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปหลังบ้านกัน เริ่มจากไหนหลังบ้าน เริ่มจากโฟลเดอร์ server root user.js ซึ่งยังไม่มี root ถูกต้องไหมฮะ โฟลเดอร์ server โฟลเดอร์ root ไฟล์ user ผมย่อไปนะครับ ท่านใดที่ไม่เห็นอยู่ตรงนี้เนาะตรงนี้นะครับผม ให้ก๊อปมาอีกหนึ่งบล็อก ก๊อปด้านล่างนี้ก็ได้ง่ายๆนะครับผมปึ๊บ โอเค เปลี่ยน endpoint ให้เรียบร้อย เปลี่ยนตั้งแต่คอมเมนต์เลยนะครับผม เราตั้งชื่อว่าอะไร ผมเปิดไฟล์ฟังก์ชันอยู่ด้านขวามือ อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ฝั่งหน้าบ้านถูกต้องไหมฮะ Endpoint นี้นะครับผม เราจะสร้าง endpoint นี้ เราทำย้อนกลับนะครับผม โอเค method เป็น method post private นะครับผม ถ้า private เนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนตรงนี้ก่อนเนาะ เปลี่ยน path ก่อน เปลี่ยน method ตรงนี้ด้วย เป็น post เปลี่ยนแต่ในคอมเมนต์ไม่ได้เปลี่ยนของจริงนะครับผม <laughs> อ่ะ ใส่ auth ใส่ middleware ใส่ admin check เข้ามาด้วย คุณไม่ใช่ admin คุณไม่มีสิทธิ์มาเปลี่ยน role นะครับผม อ่ะ ต่อไป controller ซึ่งเรายังไม่ได้สร้าง เดี๋ยวเราก็จะสร้างตอนนี้แหละ เราก็จะใช้ชื่อเดียวกันเลยว่า change role copy copy ไปไว้ด้านบนด้วย ไป import เขาด้วยนะครับผม อ่ะ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้นะครับ ใส่ change role เข้ามา โอเคนะครับผม ซึ่งยังไม่มีถูกต้องไหมฮะ ต้อง error ท่านใดที่ไม่ error ถือว่าเสียบถือว่าสุดยอดนะครับผม อ่ะ โอเค ผมจะปิดไปนะ ฟังก์ชันหน้าบ้าน เดี๋ยวเราไปเขียน controller กันนะครับผม ไปที่โฟลเดอร์ controller user.js ก๊อปมาบล็อกใดบล็อกหนึ่ง บล็อกนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมพาเปลี่ยน เดี๋ยวผมพาเปลี่ยน เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรฮะ เป็น change role อ่ะ error หายแล้วนะครับผม error หายแล้วนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราปิด ผมขออนุญาตปิด REST กับตัวฐานข้อมูลนี้ไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรา console log ออกมาก่อน ตัวนี้ก็ลบทิ้งไป เรา console log request จุด body มาก่อน request body คือข้อมูลที่มาจากหน้าบ้าน ลองดู request body นะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับผม เราจะ console log มาดูก่อน เปิด command ของหลังบ้านขึ้นมา ลองเช็คดู jmt อะไร อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวขอกลับไปที่หน้าบ้านนิดนึง ขอกลับไปที่หน้าบ้านนิดนึงนะครับผม ที่หน้า manage admin ที่หน้า manage admin นะครับผม เราส่งแต่ value มาถูกต้องไหมฮะ ผมเปิดฟังก์ชันให้ดูนะครับผม ฟังก์ชันที่หน้าบ้านนะครับผม คู่กัน เขาต้องการพารามิเตอร์ 2 ตัว ตัวที่ 1 คือโทเค็นตัวที่ 2 คือ value เราไม่ได้ส่งโทเค็นมาให้เขานะครับผม ซึ่งเราจะต้องส่งมาด้วยนะครับผม ขออภัยนะครับ ผมก็ลืม อ่ะ ใส่โทเค็นใส่อย่างไร ก็นี่ไง ตอนโหลด Data เห็นไหมฮะ อ่ะใส่ได้เลยนะครับผม user จุด token แค่นี้ก็เรียบร้อย อันนี้คือตัวที่ 1 อันนี้ตัวที่ 2 ตรงกับที่เราสร้าง ตรงกับที่เราสร้าง โอเคนะครับผม ใจคอไม่ค่อยดีเลย อ่ะ ลองส่งมาใหม่สิ เดี๋ยวเรากลับไปที่controller ของหลังบ้านนะครับผม เรา console log request body ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราคอนโซลเปิดหน้าคอนโซลมาไว้ดูหน่อย ลองเช็คอีกที เฮ้ย นี่ไง นี่ไง เห็นไหมฮะ ID กับ enable เป็น true โอเค โอเค ตัวล่างสุดนะครับ ตัวล่างสุดนะครับเนาะลองส่งใหม่ดู ปึ๊บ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 โอเค เจ๋งไหมเนี่ย รัวเกิน รัวเกินนะครับผม <laughs> เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนนะครับผม สตาร์ทใหม่ได้นะครับผม ทีนี้เรามาดู เราจะอัปเดตในฐานข้อมูลและอัปเดตอย่างไรนะครับ วิธีเข้าถึงตัวข้อมูล จะเข้าถึง value ไหนก็จุดได้เลยนะครับ เช่นจุด id จุด enable date อะไรพวกนั้นนะครับผม โอเค เรารู้เท่านี้พออ่ะเปิด 2 บรรทัดนี้ขึ้นมา เราไปก๊อปของ find one and delete มาถูกไหมฮะ แต่เราจะไม่ใช้ delete นะครับ เราจะใช้ find one and update da update update นะครับ 1 เลย ตัวแรกคือค้นหาอะไร ค้นหา id ค้นหา underscore id ด้วยอะไร ด้วย request ถ้าเราไม่ตั้งตัวแปรรับด้านหน้า เราก็ต้องพิมพ์เต็มๆตรงนี้เนาะ request body จุด id ออกมานอกวงเล็บ วงเล็บที่ 2 ค้นหาเจอแล้ว อัปเดตอะไรนะครับผม อัปเดต enable เท่ากับ request จุด body จุด enable อ่ะ นี่เนาะ เป็นตัดบรรทัดมาใหม่ง่ายๆ ค้นหาอะไร อัปเดตอะไร แล้วก็ส่งออกไปหน้าบ้าน ได้ไหม อันนี้ไม่ต้องใส่หรอกนะครับผม ผมลองพิมพ์เล่นนะครับผม อ่ะได้นะครับผมได้นะ ลองเปิด console log หน้าบ้านมา โอเค ลองส่งมา เปิดหน้าบ้านด้วย ลองกดดูปุ๊บ เมื่อกี้เป็น true ต่อไปก็ต้องเป็น false ถูกไหมลอง refresh ดูนะ เป็น false เฮ้ย แต่ทำไมเราต้องมา refresh ด้วย สองอันนี้เป็น disable ลองเปิดดู กดครั้งที่หนึ่งเปิดปุ๊บ กดครั้งที่สองเอ้ยไม่ใช่ กดอีกอันหนึ่งปุ๊บ เป็นเปิด เนี่ย อันนี้คือข้อความตอบกลับจาก Server เป็นเปิด เป็นเปิดอะไรสักอย่างก็แล้วแต่ ลอง refresh ดู เฮ้ย แต่ทำไมเราต้องมานั่ง refresh ด้วย ทำไมเราไม่ให้เขาอัปเดตอัตโนมัติ ทำอย่างไร โอเค หลังบ้านจบแล้วนะครับผม จบแล้วเนาะ จบแล้วนะ คำสั่งเรามีเท่านี้ ผมจะปิดหลังบ้านออกไปทั้งหมดเลย มาที่หน้าบ้าน หลังจากที่ change role เราได้ response กลับมาถูกไหมครับ ถ้ามี error ก็มามันทำบรรทัดนี้ หลังจากที่ได้ response เนี่ย เราก็สั่งเขาโหลด Data เฮ้ย ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ไหนโหลดยังไง ลองขึ้นด้านบน ดูตรง use effect นี่ก๊อปอันนี้มาวางเลย ก๊อปโหลด Data ที่เราเขียนกันอย่างยากเย็นแสนเข็ญตรงเนี้ย เอามาวาง วางใน res ใน then นะ ใน then ตรงเนี้ย ลองไปกดดูอีกรอบนึงเฮ้ย ปิด ปิด เฮ้ย อันนี้เปิด เฮ้ย อัปเดตได้เลยเหรอ ไหนลอง refresh สิ ปิด ปิด เปิด 3 ตัว อ่ะ ปิดตัวนี้สิ ไม่ใช่ เฮ้ย ลอง refresh โอเค จบ ถูกต้อง ถูกไหม ถูกแล้วเนาะน่าจะถูกแล้ว <laughs> โอเคนะครับผม เราได้อัพ เฮ้ย เดี๋ยว แล้วใช้งานไม่ได้จริงไหมนะครับผม <laughs> แหมเกือบจะจบแล้ว แต่เดี๋ยวขอดูหน่อย TT นะครับผม เราจะปิด user TT เดี๋ยวเราลอง log out ดู ลองล็อกอินใช้ TT ดู user not found เดี๋ยวลองเข้า RR ดูนะ RR เนี่ยเปิด จัดการผู้ใช้งานแล้วเราเปิดสิทธิ์ของ TT ดู เฮ้ย log out นะครับผม ไปล็อกอินใหม่ เขาใช้งานได้เป็น user user ก็ไม่เห็นหน้าของแอดมินเลยถูกต้องไหมฮะ นี่ work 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 เข้าท่าอยู่นะ เข้าท่าอยู่นะ อ่ะไปที่แอดมินเหมือนเดิม พวกแจ้งเตือนเดี๋ยวผมพาแต่งนะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยว EP ต่อไปนะครับ ผมจะพาจัดการ เดี๋ยวนะ change role ผมว่าผมเข้าใจผิดอะไรผิดเนี่ย change role คือตัวนี้นะ อันนี้มัน change status นะ อ่ะโอเค ผมจะขอ <laughs> ผมผิด ผมตั้งชื่อพวกฟังก์ชันผิดนะครับผมเป็น change status นะครับผม ซึ่งท่านใดจะคงชื่อนี้ไว้ก็ได้นะครับผม โอ้ ผมขอเปลี่ยนได้ไหมผมขอเปลี่ยนนะ change role เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไว้ EP ต่อไปเป็น change เนี่ยเป็น user เป็น admin นะครับผมอันนี้เป็น change status แก้ยากไหม เดี๋ยวผมพาไล่นะ ท่านใดอยากตามผมมา หรือว่าท่านใดพอใจแล้วไม่อยากแก้แล้วขี้เกียจก็ใช้ role ก็ได้นะครับ เอาที่เข้าใจนะครับผมจริงๆไม่ได้fix อะไรแต่ว่า ผมขอเปลี่ยนหน่อยเถอะนะครับ เป็น change ผมจะเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ชื่อฟังก์ชัน change status อันนี้ตอนสร้างถูกไหมฮะ ตอนเรียกใช้ล่ะ ตอนเรียกใช้อยู่ด้านล่าง เฮ้ อ๋อ ตอนเรียกใช้มันเรียกใช้เป็น handle change status โอเค ไม่เป็นไร change status ตรงนี้คือฟังก์ชันที่เราส่งค่าไปหลังบ้านนะครับ เราเปลี่ยนชื่อตรงนี้ เราก็ต้องไป import เข้ามาด้านบน ตรง change role นี้นะครับผม import มาจากไฟล์ชื่อว่าฟังก์ชัน เราก็ไปไฟล์ฟังก์ชันจาก change role เปลี่ยนเป็น change status เมื่อปุ๊บจะส่งไปหลังบ้านแล้วนะครับผมที่ path นี้ ผมก็จะเปลี่ยน path นี้เป็น status ผมขอโทษนะครับ ผมขอโทษ ผมขอโทษนะครับผมเป็น change status โอเค ผมก็จะไปที่หลังบ้านเปลี่ยนตั้งแต่ path ชื่อฟังก์ชันด้วยนะครับผม root user ชื่อฟังก์ชัน change role เปลี่ยนเป็น change status ด้านบน change role change status path endpoint เราเป็น role เป็น status เปลี่ยนในคอมเมนต์แล้วอย่าลืมเปลี่ยนของจริง แล้วก็ไปเปลี่ยนที่ controller นะครับผมไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับผม controller จาก change role เป็น change status ยังใช้งานได้ไหม เดี๋ยวผมขอดูอีกทีนึงนะครับผมchange change change เปิดทั้งหมด ปิด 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 refresh ดู โอเค ยังใช้งานได้ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมเปลี่ยนชื่อนะครับผมจากคำว่า role เป็น status นะครับผม เพื่อให้สื่อความหมายนะครับ เดี๋ยวผมจะมี change role อีกทีหนึ่งนะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์นะครับผมทุกท่านเนี่ยน่าจะนำไปประยุกต์ใช้ได้กับอีกหลายงานเลยนะครับ ที่เป็น toggle ที่เป็น switch อย่างนี้นะครับผม โอเคนะครับ ถ้ามีประโยชน์ผมก็ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอยไถพัฒนาด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ